สัย ไม่ต้องสงสัยใน
คือการ การให้เขาแล้วเขาจะไปทำอะไรมันเรื่องของเขา
ใช่
เออไปถวายไปให้แล้วอย่างพระถวายไปแล้วพระจะไปทำอะไร อ่ะ มันเรื่องของท่านอีกแหละ
อืม
คือถ้าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคนที่ให้นี่มันมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
ไม่บริสุทธิ์ให้ไปแล้วก็ยังสงสัยอยู่
ไม่บริสุทธิ์ ถ้าสงสัยแล้วจะให้ไปทำไม
ทีนี้มันมีข่าวพระเนี่ยข่าวพระ ทำเสียไม่เว้นวันเลย
อ๋อแล้วก็ทีนี้ระดับ อยู่วัดไร่ขิงด้วย
อืม
นะวัดไร่ขิง สามร้อยกว่าล้าน
อืม
ก็ วัดนั้นเป็นวัดเอ่อ วัดหลวงชั้นตรี วัดไร่ขิงเนี่ยผมเคย มากับท่านพระครูที่นู่น พระครูสถิตสุวรรณวงศ์ตอนท่านมารับตำแหน่งพระครู
จะสังเกตดูไหมล่ะ ข่าวที่เสียหายส่วนมากก็จะเป็นพระที่ไม่ได้ปฏิบัติ เข้าใจไหมล่ะปฏิบัติอยู่แต่ปฏิบัติศาสนกิจ ปฏิบัติเกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับทางโลกซะเยอะ คือการปฏิบัติตัวเองให้ตัวเองนี่พ้นจากกิเลสเนี่ยไม่ค่อยมี เห็นไหมแล้วข่าวที่ เสียหายทำไมมันไม่เกิดขึ้นกับพระปฏิบัติล่ะ
ถ้าพระไม่ได้มาในสายปฏิบัติมันเกี่ยวกับเงินกับทองทั้งหมดแล้วอาจารย์
เกี่ยวหมด ถ้ามีเงินก็มีผู้หญิงอ่ะ นี่แหละคือมันไปไม่รอด
แต่ถ้าถ้าอย่างอาจารย์และผมถ้าตรงนี้นะ อ่า ถ้าอยู่ตรงเนี้ย ยังไงมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเงินอยู่
มันก็ธรรมดาอันนี้มันต้องกินต้องใช้เขาก็เขาอ้างตัวนี้แหละคือต้องกินต้องใช้เนี่ย
อ่า เพราะว่า คือคือเราไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่
อืม
เราต้องการอย่างเต็มที่
มันก็ยังดีหน่อยไง ที่เราไม่ได้ไปอยู่กับกองเงินกองทอง ถ้าอยู่กับกองเงินกองทองจะควบคุมกิเลสตัวเองไหวไหมล่ะถ้าไม่ฝึกไม่หัด มันควบคุมไม่ได้หรอก เห็นเงินเห็นทองกับตาโตอยากได้ละมีความอยากเกิดขึ้น เห็นไหมล่ะแต่ถ้าเราฝึกดูอย่างเงี้ยดูเรื่อยๆดูลมหายใจเราเองนี่แหละมันก็จะรู้ทันความคิดรู้ทันกิเลสของตัวเอง อย่าไปอย่าไปคิดว่าความคิดมันดีนะความคิดนี่แหละมันเต็มไปด้วยกิเลส แต่ไอคนที่คิดมันมองไม่เห็นเข้าใจไหม
อืม
งั้นพระอรหันต์ท่านจะเบื่อความคิดทำไมท่านจะทำลายความคิดทำไมอ่ะ
พอพอไปเจอของเยอะๆก็หลง
เออ
ไป ที่หนึ่ง
พระท่านที่ท่านมุ่งปฏิบัติธรรมก็เพื่อเพื่อทำลายความคิดเนี่ย
ก็ พระอาจารย์ให้ผมเอา เงินสามแสนไปฝาก ไปฝาก แต่หลายคนก็ไม่ค่อยอยากจะถือไปฝาก เขาก็มาให้บอกให้ผมเอาไปฝาก ผมก็เอาคนไปด้วยคน หลายๆคนก็ ที่เขาไม่อยากไปเพราะอะไรพอพอ ไอ้เงินกองกฐินเนี่ยพอไปพอไอ้ตอนที่นับนับกันอยู่ที่วัดเนี่ยนับไปนับมานับไปนับมาบางทีมันมั่ว
อืม
พอเอาไปฝากแล้วมันขาด
อืม
พอมันขาดเราต้องฟักกระเป๋า
อืม
แต่อีกวันนั้นผมก็ยังโชคดีนะมันเกิน
<laughs>
อ๋อก็เลยก็เลยมาคิดว่าจะมานึกดูว่าอ๋อ
ถือว่าโชคดี
ทำไมเขาถึงไม่อยากมากัน
อืมมันขาดมันเกินอยู่ตลอด
พอมันขาดมันเกินแล้วต้องฟัก
อืม
ไอ้ผมน่ะขาดผมไม่ว่าขาดผมก็ฟัก
อืม
ผมก็ฟักใส่ยังไงก็เขาก็ไม่ได้มาบอกว่ามันขาดไปเนี่ย มันขาดเอง
อืม ไม่ได้ขาดเองได้ไงตอนนับ
<laughs> เออเขานับ
แล้วมันนับหลายคนใช่ไหมล่ะ
นับหลายคน
อืม
แต่พอไปเข้าธนาคารไปเข้าเครื่องบ้างอะไรบ้าง พอไปเจ้าหน้าที่เขานับเต็มที่ปั๊บ มันขาด เออผมยังโชคดีว่ามันเกิน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็มีพยานไปอยู่แต่นี้เนี่ยในการเอาพยานไป
อืม
ถ้ามันขาด สักร้อยสองร้อยยังไม่เท่าไหร่นะแต่มันขาดเป็นสี่พันห้าพันขึ้นมาเนี่ย
อืม งานเข้าเลย
งานเข้าไอ้กรรมการสองคนเนี่ยมึงรู้กัน
<laughs> มันหายไปแล้วห้าพัน
<laughs> เออหายไปแล้วห้าพัน
ทั้งที่เราไม่ได้มีเจตนาใช่ไหมแต่แต่ว่าเขานับกันขาดมาเอง
เออไม่มี นั่นแหละ ทีนี้เขานับกันขาดมาเอง
เนี่ยแล้วเรื่องทุกเรื่องเนี่ยเป็นสัญญาหมดเลยนะ ถ้าเราทำดีไว้ปุ๊บมันก็เป็นสัญญาดีมาเห็นไหมเราก็ยิ้มออก แต่ถ้าว่าปุ๊บพอเราเข้าสู่การปฏิบัติถ้าอันไหนที่เราทำไม่ดีไว้ปั๊บเราจะยิ้มไม่ออกเลยนะสัญญามันส่งมา
เนี่ยมัน โอ้ยมันยิ้มไม่ออกแล้วมันโผล่เข้ามา
เออเนี่ยแหละเขาเรียกว่ามันมาเสียบแทงกรรมเนี่ยแหละมันมาเสียบ
มันมาทุกตัวเลย
โอ้มาทิ่มมาแทง เหมือนอย่างก็เข็มเนี่ยบางครั้งนี่นั่งนั่งนั่งอยู่เนี่ยเข็มจิ้มจี๊ดตรงนั้นจี๊ดตรงนี้แล้วก็มานึกถึงตามวิทยาศาสตร์พญานาคมันไอ้ไม่ใช่พญานาค <laughs> พยาธิ พยาธิอะไรพยาธิปากเข็มอะไรมันจิ้มอยู่ในตัวเราเนี่ย
ไอ้ ไอ้นั่น
คิดไปนู่น
พยาธิเข็มหมุด
เออพยาธิเข็มหมดเลย คิดไปนู่นแต่ว่าก็นึกถึงคำที่หลวงตาท่านว่าบอกมันเสียบแทงเนี่ยนะ
พอเวลานั่นน่ะไป คิด
กรรมมันเสียบ บางทีนั่งนั่งนั่งอยู่เนี่ยปลายนิ้วปลายนิ้วเท้าเนี่ยจี๊ดเฮ้ยอะไรวะ สะดุ้งเลยบางที
แม้แต่กระทั่งขับรถเหยียบงูเหลือมมันยังโผล่เข้ามาเลย
เห็น ผมขับสิบแปดล้อแต่ก่อนผมเหยียบเขาเหยียบก่อนผมผมเหยียบตามหลัง ตึ้ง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 
อ่า อันนี้
รถเปล่าอ่ะเอาคิดดูอ่ะ
อันนี้จังหวะเลี้ยวอ่าจังหวะที่ที่เลี้ยวลงจากถนนใหญ่เข้าถนนซอยอ่ะ
ช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยขับไปเนี่ยมันจะนอนอยู่กลางทางไงมองไม่เห็น ไอ้คันข้างหน้าใส่เราก็วิ่งตามตูดคันหน้าเนาะ
เดี๋ยวทีนี้ก็มันมันเห็นแล้วแต่มันเบรกไม่ทันไงพอเลี้ยวปั๊บมันก็จังหวะเลี้ยวเลี้ยวไหลลงอ่ะ
อืม
อ่ามันไม่ได้ทางตรงถ้าทางตรงเห็น มันไม่จะไม่เหยียบหรอก
นี่วิ่งไล่ตูดเลย ลงไม้เสร็จปุ๊บวิ่งไล่ตูดกันกลับเข้าปั๊มก๊าซเนี่ย วิ่งไล่ตูดมองไม่เห็นเนี่ย
ทุบงูบ้างอะไรบ้างเนี่ยเห็นหมด ทุบงูทุบหมา
ผมเอางูมาแขวนคอไว้ท้ายรถพิอัพตั้งคืนหนึ่งข้ามคืนแล้วเอาเขาไปผ่าเอาเนื้อเขามากิน
อืม
มันก็ยังเห็นเนี่ยผมถูกหมอผ่าแล้วก็ ถูกกระดูกหักนี่ไงทุบเขากระดูกหักผมก็กระดูกหักเนี่ย
เนี่ยเล่นไม่ต้องอื่นไกลหรอกเล่นเมียเขาอย่างเงี้ย
อืม เออ แต่เล่นเมียเขาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันกรรมมันมาเป็นยังไง <laughs> ไม่เข้าใจ ยังมันยังไม่เห็นชัดเจนว่าตอนเป็นหนุ่มมันก็มีพลาดอยู่
มัน
มีชู้กับเมียเขาเนี่ยก็เขามาบอกว่ามันไม่มีผัวตอนนั้นอะ แต่อีกคนหนึ่งอะมีผัวแต่เขามาชอบเราเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยาเมาแล้วก็เรียบร้อยจะไปเหลืออะไร กรรมพวกนี้มันได้รับคืนหมดแหละแต่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนแค่นั้นนะแต่กรรมพวกสัตว์เดรัจฉานนี่เห็นไวมาก พวกหมาพวกแมวนี่ยิ่งไวเลยเห็นไวพวกนี้เห็นไว ลองไปจับแมวหมุนหมุนกลางศาลาดูดิ หมุนสักสิบรอบดูดิ แล้วสามวันต่อมาให้สังเกตอาการดู
ผมไม่
<laughs> หลวงพี่หน่องเนี่ยเป็นเล่นแมวหมุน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 
ผมไม่เคยไม่เคยจะคิด
เฮ้ยพี่เคนผมเป็นอะไรไม่รู้เมารู้สึกเมา ไม่ใช่หมุนแมวหรือก็เลยว่าอย่างนี้เนาะ
ไม่ไม่จะคิดทรมานเขา
อืม ก็เจตนาทำไงแกล้งด้วยความเพลิดเพลินความสนุกสนานตัวเองอ่ะ ใช่ไหม
ที่จะยังยังในเกเจตนาที่พากลูกนกลูกกาเนี่ยกรรมตัวเนี้ยมันให้ผลมาผมมานานแล้ว
อืม
ผมก็ถูกเขาพากออกจากลูกจากเต้าจากเมีย
นั่นแหละ
ก็ให้ชอบขึ้นไปหาจับลูกนกไง
อืม
เนี่ยไป นั่นก็เอาลูกนก แม่ก็พอเห็นเข้าแม่ก็ไล่ให้ไปทิ้งไปปล่อย
ภาคลูกภาคเมียเขา
ภาคภาคลูกภาคเต้าภาคพ่อภาค
ภาคภาคครอบครัวเขา
ภาคครอบครัวเขา แม้กระ
ส่วนมาก
แม้กระทั่งผึ้ง
อืม
ตีผึ้งเนี่ยมอง มันโผล่มาเป็นรังผึ้ง
ถ้าเราถ้าเราไม่ปฏิบัติมันจะไม่เห็นหรอกกรรมพวกนี้
อืม
ไม่เห็นเลย
นึกไม่ได้
นึกไม่ออกหรอก ถึงมันจะ ถึงเราจะพยายามนึกก็นึกไม่ออกแต่ถ้าปฏิบัติเข้าไปมันจะเห็นเอง
มัน
มันจะรู้มันจะรู้เอง
มันจะ มันจะไปนึกได้แต่ ไอ้สิ่งที่ต้องการนึก
อืม สิ่งที่มันชัดเจนมันจะเห็น ถ้าไม่ชัดเจนไม่เห็นหรอก แต่ถ้าปฏิบัติมันจะเห็นหมดเลย เล็กๆน้อยๆก็เห็นหมด พูด ไอ้พูดไม่ดีนี่ก็ยังไม่เห็นเท่ากับการกระทำไม่ดีนะ การกระทำไม่ดีนี่เห็นหมดชัดเลย เห็นชัดเลย เพราะการกระทำมันเป็นภาพมันเลยเห็นชัด แต่ไอ้การพูดไม่ดีมันเป็นเสียง แต่เสียงเนี่ยมันจะกลับมาอย่างเช่น สมมุติเราจะนอนก็ไม่ได้นอนมีคนมาเรียกอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวมีคนมากวนมาอะไรอย่างเงี้ย
ยังว่า ผมเนี่ยขนาดนั้นตอนที่เป็นเด็กนะถามว่า แม่ตีหรือยังไงเนี่ยแต่ความไม่พอใจแม่ ไปนึกด่าแม่
อืม
ด่าแม่ตัวเอง มันก็ยังโผล่นะ
โผล่ไม่เห็น
อืม
ก็มโนกรรมไง
ทั้งๆที่ตัวคือว่าช่วงนั้นน่ะเรายังยังอายุยังพูดอย่างง่ายๆเพิ่งจะ ออก ไอ้ปสี่มา
อืม
อ่าออกจากปสี่มา จะมีหนเดียวนั่นแต่ทีนี้ว่าเราเอง พอมาตอนหลังนี่เราก็ไม่ได้ พอรู้อะไรเป็นอะไรแล้วเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ คิดนั่น โดนไปทำอะไรผิดไม่รู้โดนแม่ตี
อืม
ผิดหรือไม่ผิดก็ไม่รู้นะแต่
มันก็จะผิดจากมโนกรรม
อืม
ความคิดที่เราไปย้อนแย้งไปโต้แย้ง แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะ พวกนี้มันไม่ค่อยรุนแรง มันเป็นอโหสิกรรมได้เพราะอะไร เพราะว่า เราไม่ได้มีเจตนา เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายอ่ะ
จากมันก็โผล่
แต่ว่าเจตนาที่เราจะโต้ตอบโต้เถียงเฉยๆ เห็นไหม มันไม่เป็นเจตนาแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันมาปะทะกันเนี่ย มันจะเริ่มต้นจากที่ว่า เจตนาและไม่เจตนาก่อน ให้สังเกตดูไหมล่ะ เจตนา ที่มันเบามันก็เบา เจตนาที่มันแรงมันก็แรง ก็เราไม่ได้มีเจตนาที่จะเข่นฆ่าหรือรุนแรงอ่ะ เข้าใจไหมล่ะ แค่แบบโต้แย้งว่าจะเถียงเพื่อว่าให้ให้แกรู้ว่าเราไม่ผิดอ่ะ เข้าใจไหม เถียง แต่พ่อแม่ชอบบอก
อันนี้ไม่ใช่เถียง
บอกสอนแล้วยังจะเถียงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้ไม่ได้เถียงคือด่า
<laughs>
เออคือไป
เอ้าก็ด่าดิถูกตีไง
เออ คือถูกตีแล้วไปคือความไม่พอใจว่าเอ๊ะ
เจ็บไงเออ
กูทำไมผิด
ก็เลยด่านั่นแหละ
อ่าเริ่มเอียงอย่างเงี้ย
อืม มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถามว่าทุกอย่างเราได้แก้ไขทุกเรื่องไหม มันไม่ได้แก้ไขทุกเรื่องหรอก
อืม
บางทีมันก็ข้ามไปเอง มันเป็นอโหสิกรรมโดยอัตโนมัติเหมือนกันบางครั้งอ่ะ สังเกตดู เอ้า ทำไมเรื่องบางเรื่อง
เออ
มันไม่ได้แก้ไข
แต่แต่แต่เป็นบางคนก็ไม่ใกล้ยัง
แต่มันจะรู้ พอรู้ปุ๊บมันก็หลุด
อ่าถ้าถ้าเป็นบางคนนะนะก็จะ อ่าไม่กล้ามาพูด